นี่เขาก็อยู่ซื่อๆอี
ลูกคอยสุดโหดปลาลุงเลย ยิ่งเขาก็ถือปืนแล้วนี่นะ สบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน
สวัสดีป่าลุง สวัสดีป่าลุง
ธันวาน้อย สบายดีปลาลุงแล้วบ่
อย่าเหตุติ๊บเข่าติ๊บน้ำนั่น
มามาปืนนะมาให้แม่มาให้แม่เก็บไว้มา
นะเก็บใบนะยิงทำหน่อยทำหน่อยไปสลบเด้อ
<laughs> ของเหลนพี่น้อง
ยิงทำหน่อยยิง
ของเหลนของผู้ชายอะไรมี ปืนมีรถมีหยังแล้วเนาะเนย ตุ๊กตาดับปันใด
ไปส่งคนก็เด้อนี่เด้อปืนนี่เด้อ
ถ้าเป็นรถเรือเป็นยนต์เป็นเครื่องเล่นนั่น
เอาไปส่งเด้อ อืม
สุดใจ
เอานี่ของทำหน่อยเอาคืนแล้วนี่ลืมบอกเอาไปเลย
อืม
แน่เอาไปแหละ
มากินข้าวกับหยังมื้อนี้ไผทอดให้กินลูก ไผทอดไข่ให้กินลูก หืมทำเพียงเกี่ยมบ่
เจ้าเขาเอาไปแล้วอืม
อืมเซมามาเอาแล้ว
ปืนอ่ะ ให้มา มาเอาเด้อ ใช่มาละหายอยู่
อืม
อืมไม่เห็นปืน
ใช่ไหมนะคะ
หายอยากมาพอกเลยพามา ถ้ามาเอาเดี๋ยวถ้ามาแล้วบ่เห็นดอกขนาดอืม เดี๋ยวอุ้ย ใช่มาเมื่อเลยเด้อน่ะ
อืม
เดี๋ยวบายบายใช่มาแล้วบอกแง่บอกแง่บอกแง่ บายบายใช่มาแล้วนะบอกแง่บอกแง่บอกแง่
มาเด้อแซ่บๆเด้อแซ่บๆเด้อ
นี่ให้มาไปเอานี่ให้กินเนี่ย มากินนะมากินนะ
เด้อมาป้อนแม่มา มาเด้อมาเด้อมากินเลยเด้อ
รีบนะหน่อย อ่ะอย่า
อืม
ไหนยังไง
เพิ่นนะกันคันเอื้อยป้อนนะกินอยู่ กินดีอยู่ มาเร็วมาเร็วกินทอดไข่เด้อโดนๆได้กินทอดไข่บ่ได้บ่ได้คอยทอดปานใดเลยเด็กน้อยก็
อันเด้อมาเด้อกินเขาเลย กินเบิด อย่าปิดนะจี
ทอด แน่บ่แน่
อย่าปิดไว้ยังกินอยู่
เอื้อยยังกินอยู่บ่ห้ามก็อย่านั่นนะนั่งอยู่ซื่อๆแน่
ยังอยู่แน่
เอาบ่ตั้งเอาบ่เอาบ่ หาม
โอ้ย
มันบ่แม่นแนวนั่ง
เอาตังมาให้น้องนั่งไป เบิ่งแม่สิไปเอาให้มา เออไปไปนั่งตั้ง
เอาเนี่ยนั่งเนี่ย
แม่เอามาให้เลยเด้นั่งบัดนี้
เนี่ยเอาเนี่ยเนี่ย
นั่งนั่งบัดนี้นั่งไปสิว่าน่ะเบิ่งมันอีกแหละ ถามเอื้อยมีกับเป็ดบ่แม่นบ่เป็ด
กระต่ายกระเป็ดกระต่ายกระเป็ด
บ้านลูก
บ้าน
บ้านเฮือนต้นไม้ นั่งนะแม่แม่เอามาให้นั่งนั่งนะแม่
ไม่ให้นั่งมานั่ง
อืม
นั่งก็คือแล้ว
อืม ดีนะมานอนบ้านน้ำ
นั่งคือเอื่อยนี่
ยายน้องดีดนะ เกี่ยวเขาแล้วแล้วบ่เนยแล้วแล้วบ่เขานะ
ยัง
ยังอยู่ ยัง
ตั้งแต่คน
ยังคน
แล้วก็ปั่นแล้วนี่ เขาแล้วเอาลีนะปั่น คนปั่น แล้ว
อืม เป็นอะไร
ไม่ เจอ
มันมีช่องอ่านนะ
มาเห็นอะไรหน่อย
อันนี้
เลือกดังนะ เหนื่อย
อ้าอย่าอย่าไปไกลนะ
เอาไปอย่างที่นี่นะ อย่างนี้ หนักกระเบื้องตัวนี้
อืม อยู่ก็เบื่อนี่แหละใครแต่ไม่เอื่อยเป็นหมู่ บ่เงาดอกเมากัน
มัน
แล้วแซว
มัน เหนื่อยไม่ขายแล้ว
อืมเกิดมาจากโรงเรียนนี่มันแล
แล้วลูกเปิดอะไรนี่
น
นี่
ดองดองมาใส่แล้วเออเออเออ เป็นยังไงหลังอู้อู้นั่นน่ะแม่ก็สิง่ายคือกัน
ตั้งคนได้ ถ้านั่งสองคนบนนี้
อืม
ถ้าเขาคนบ่ฮักเลย เอาไปอวดมันก็จะไปแล้วสองคน
กิน มามากินเก่งได้ปลาลุงเลย
ย้ายมาเบิกกินน้ำเช้า
อืม กินยำแรง กินยำแรง
มาให้อีกแก้มอยู่ไหน
ตอนเพลงก็กินอยู่
เอาเสียบกินน้ำเช้านะ
เท่าก็กินคำสองคำ
จับตัวใหญ่ไอ้ จังจี เรื่องแกหัวจะเกาหลี โอ้ย
อืม
เอออีแก แล้วแนมแนมเยี่ยมนะ
กินแซ่บ
แนมไปแม่เลยเรื่องเดียวนะไอ้ตัวหัวมัน เป็นยกเยี่ยม
ๆไต่ไฟหน้าบ้านไว้นะ
นี่นี่นี่ ไปเลย
หวังว่าฝนคือสิบ่ตก
นี่คือแก้วเออ นี่ไง
หืม นั่นยังลูก จอกบ่มีบ่ เรากินข้าวก่อน
เว้ย เป๊ะที่แบบปันเขา
อืม
ทำได้ฝันนะ ทำไมจะ ทำทำไมเจ๊ตาเท้า ไม่ลืมเลย ไปเจ๊
อืม
ผมไปวะ ผมไปแล้วผมแล้ว
กินข้าวกับเอื้อย
ผมไปวัดไปลายแท้
มื้อนี้
ไปป่าลูก อะไรวะ อิ่มแบบ
อิ่มแล้วนะจ๊ะ
เนี่ยนี่ผมไผ่
ผมยาวบ่ ผมเบิดแล้ว
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
พี่น้อง
เด็กๆก็กินแล้วเบิดละ
อะไร
เดี๋ยวเฮามาแต่ร้านสีเขียวก็กินแล้วเบิดละ มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย เด็กๆก็กินทอดไข่กินปิ้งซี้นเนี่ย ปิ้งเนื้อ
เราบ่กินสับปิง
บ่กินซะบ่
กินแต่ทอดไข่
ทำไมกินปิ้งซี้นไหม
อืมไม่อยากกินสีขอก็ไปอาบน้ำ
มาพี่น้องมาสบายดีเด้อมากินนำกัน กินหยังก็กินไปหั่นพี่น้อง บวกยังขึ้นเพื่อนอยู่ เฮ้ยพายุสิแห้งไงนี่
หืม
ไม่ได้ปวดตะเมาขึ้นเพื่อนอยู่เลย
มันสิติดตัวหมดอะไร
อ้าว
คอยมัน
ข้ามอยู่สวมเลยบ่
เออค่อยกินแค่ยังอ่อนๆนะกินเอากินเอา ก็ลืม สิ่งเขากินคือสิกินแหกเจ็บแขว สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าวเด้บวงกับมี เอายังวะ แล้วบวง
อันนี้แขวปงอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ปงอยู่เบิดปีเบิดสาแขวเลย
มันบ่เจ็บ
ปงแต่แต่สองปีก่อน แต่ก็มาปงใหม่อีกแล้ว เหงือกบวมไหมมันเจ็บ
เจ็บเจ็บ เอากินมา กินนะบ่ได้กินนะ
หัว
เป็นปีเลยเนาะ
มันสิถอนก็เสี่ยง
มันอยู่เทิงเนาะ
เสี่ยงกับระบบสายตา ถอนไปสายตาบ่คือเก่านะ เพราะว่าที่ยังแขวเศร้าอยู่ แค่หกปีถึงยังแขวเศร้าอยู่ก็โหดอยู่ พัน พันคุด มันถึงกับบางคนบางคนมันออกซ่าออกเร็วบ่ จับเกี่ยวไอ้บ้า
มันเหมือนงงบ่ เนาะ ก็ปวดในวันน้ำมงบ่เนาะ
หน้าเขาจะ ผักครัวนะฟังเสียง
ก็ต้องเปิดน้ำเชื่อเชื่อ เนาะ
ไม่เปิดเปีย เปิดมันก็ลดน้องกันไป
ก็คือมันเป็นคัก
เอาคนอะไรอย่างคนมา คนมาผมนำไปไปลดพี่นะ
ขอกันใหม่เด้อป่าลุงเด้อ